ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเที่ยวไกลนะคะ มากเลยนะคะ มาถึงจีนเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็แผนนี่มามาที่เมืองโบราณแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าถงหลี่ค่ะ ถงหลี่นี่นะคะ จะเป็นคลองนะคะคล้ายๆกับเวนิสเลยนะคะ ย่อส่วนลงมาเลยนะคะ สองข้างคลองนี่นะคะ จะมีบ้านโบราณค่ะนะคะ บ้านโบราณนะคะ ค่ะมีทั้งภัตตาคารนะคะ มีทั้งการขายจำหน่ายของคล้ายๆกับบ้านเราที่คลองอัมพวาเลยค่ะนะคะ แล้วก็ตลาดน้ำที่ที่ประเทศไทยด้วยนะคะ
อยากให้เห็นเรือลำนี้ทั้งลำเลย
ค่ะ รู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่มาที่นี่ค่ะ เพราะเพื่อนคือมยุรีวงศ์สิรินะคะ ข้าราชการบำนาญสาธารณสุขค่ะ และคุณพี่ลำไยนะคะ มาครั้งนี้รู้สึกว่าได้ กัลยาณมิตรทำอีกเยอะเลยนะคะ ในการที่มาท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะ ได้เพื่อนใหม่นะคะโหเยี่ยมเลยนะคะ ดูสิคะ โอ้เยี่ยมเลย
ถ่ายถ่าย
โอ้สวยมากเลยนะคะเนี่ย
ติดหน่อยติดหน่อย
ความเป็นอยู่ของเขานี่นะคะ จะเป็นแบบธรรมชาตินะคะ แบบแบบเดิมๆตึกก็แบบเดิมๆหมดเลยนะคะ เดิม
เป็นเป็นเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ๆใช่เป็นวิถีชีวิตจริงๆเลยนะคะ
เมืองโบราณ
อ่า เป็นเมืองโบราณเลยนะคะ แล้วก็แล้วก็ที่ผ่านมานี่นะ จะมีดอกซากุระใช่ไหมคะ
ใช่
ซากุระสวยมากๆเลยนะคะเพิ่งเคยเห็นค่ะ
มีหลายสีมีหลายสี
มีหลายสี
สวยมากมีหลายสีสีขาวสีชมพู
ดิ
ดอกจำปีก็มี
ใช่จำปีก็คือแมกโนเลียนะคะแมกโนเลีย
ดอกท้อด้วย
อ่า
จะสี
แมกโนเลีย
สีชมพูแล้วก็สีเหลืองค่ะอู้ดอกใหญ่มากเลยเลยนะคะ
อืม
อู้รู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ เราสามคนนะคะ รวมทั้งกัลยาณมิตรธรรมที่อนุเคราะห์ถ่ายภาพและทั้งคุณพ่อด้วยนะคะ ก็ มีความสุขในการเพิ่มพลังชีวิตนะคะ นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ